เอากันละครับก็สวัสดีทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมนะครับพบกับ Eak Non Len กันอีกแล้วนะครับผมนะครับกับเกม Nikke Golden of Victory กันนั่นเองนะครับผมนะก็ นะ ก็เป็น pattern ของพวกเรา นะครับ การสุ่มกาชา มาอีกแล้วครับผมและวันนี้เราจะมากันในกับ น้องใหม่ ไฟแรง อดีต พิลกิมที่เคยเป็น ถูกกลืนกินมากับน้องซินเดอเรลล่านั่นเองนะฮะ ว้าวหรือมิกุนั่นเอง นะผมก็เป็นตัวละครที่สายก็เป็นสายสายแท้งใช่ปะ เดี๋ยวสายแท้งนะว้าว นะครับ เหลืออีกสองวันนะครับผมถ้าใครต้องการรีบไปเดี๋ยวนี้เลยครับผมความเป็นไปได้ นะครับ นะครึ่งจุดศูนย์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 เปอร์เซ็นต์จากสี่เปอร์เซ็นต์นั่นเองครับผมแล้วก็มีพิวกิมต่างๆครับผมก็ประมาณนี้นะฮะก็ตอนนี้ก็อยากได้ซินเดอเรลล่าอย่างแรกเลยครับผมนะครับอันแรกเลยแล้วก็ไปเป็นโดโรธีอยากแบบอัพเหมือนกัน นะชอบโดโรโดโรอยู่แล้วนะและอย่างเนี่ยที่ผมชอบก็คือคนพากย์ นะครับยูกิอาโออินะครับผมซึ่งเป็นคนพากย์คนเดียวกับ คนที่พากย์คานาเมะมาโดกะจากมังกีเรคคอร์ดครับโหโคตรชอบว่ะคนนี้อ่ะ นะพากย์มาโดกะด้วยแบบ ยังชอบอ่ะ ชอบมาก เสียงแบบคิดถึงเหลือเกิน นะ มาได้ไหมอ่ะมาได้เปล่า มาได้ไหมอ่ะ ไม่มาไม่เป็นไร ก็ถือว่าประเดิมไปนะ โอเคครับผมหนึ่งร้อยหนึ่งตั๋ว รุ้งนะครับผม หกร้อยยี่สิบตั๋วดำ หนึ่งพันห้าสิบแปด ตั๋วทองและ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน เพชร ว้าว สิบตูมไปจะจัด ผมจะจัดไปอย่าให้เสียกับสิบตูมฟรี ว่าจะมาหรือไม่ ขอมาเหอะ คนนี้ต้องมาแล้ว เหมือนมิกุมาก นะคนภาคคนเดียวกับมาโดกะด้วยโอ้โหยัง คือชื่นชอบมากอะมาโดกะแบบฟังเสียงแบบโอ้ยคิดถึงลังเลยอะ คิดถึงกันลังเลยคิดถึงชิบหายอะ เอาจริง ขอพระแม่ช่วยด้วย <laughs> พระแม่ต้องมาแล้วโอ้โห นะครับอ่า
よ
นะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อย
それじゃ会えて嬉しい。
มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆ
武装。
มาโอ้โหไม่ใช่ มามาดูกันตัวอะไรครับผม เป็นน้องหมานะครับผมโฮลี่นั่นเอง
刑事の鼻はピカイチです。信じてください。
นะก็เก็บไว้นะครับทำเป็นหาเอา พี จี นะครับ ก็ตัวลุงไปแล้วผมไอ้สิบตัวทองนะฮะ ก็ดีนะแบบว่าได้ได้ตัวของ เอ เอส อาร์ ในแต่ในแต่ละตูมเนี่ยถือว่าโอเคนะสำหรับผมอะนะแต่ขอออกเป็นตรงเลทเลยเถอะนะ มาไหม ขอหน่อย ขอหน่อย ขอหน่อยอ๋อสีม่วงไป ไป โอเคอ่าโอเคครับผมสองตูมไปนะอีกสิบตัวลุงไปแล้วนะฮะ มากันต่อครับผม อ่า มากันต่อขอทองทองได้ไหมพ่อแม่ เพราะก็คนภาคพ่อแม่เหมือนกันเนี่ยเดล่ามาโดกาคิดถึงจังเลยไอ้สีม่วงอ่ะ คิดถึงโฮโมล่าขนาดนั้นเลยเหรอ โอเค เราจอยได้ผม นะจอยได้ เราจะไม่ยอมนะ ผมเก็บตัวลุงมากไปวะจำได้ไหมอ่ะ แบบตัวลุงไม่ออกเพชรเสือกออกเฉย นะ แต่ว่าดวงนี้มันจะแบบมาไหมอ่ะ ไม่มาอีกแล้วเหรอพึบไหมพึบไหมไม่พึบโอเคปะนะอ่ะต่อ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 อ่ะเรามากันต่อ มันต้องมาแล้วปะมันต้องมาแล้วปะมันต้องมาแล้วปะเออเออเอออือหือแป๊บหนึ่งใส่สองข้างมั่งเลยหูฟัง มาดูสิห้าสิบครึ่งหนึ่งแล้วครับผม ลองลองสุ่มสักหนึ่งตัวไหมให้แบบไม่ไม่ไม่ให้แบบไม่เหลือเศษมาหนึ่งตัว โอเค ไม่ใช่ว่าออกออกตัวเดียวแม่งมานี่หาแตกเลยนะ อ่ะโอเคมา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 โอ้ไม่ไม่ออกไม่ออก นี่ถ้าออกนี่คือฮาเลยฮะโอเค มา จัดไป แน่นอนนะสุ่มตัวสิบตัวเนี่ยก็คือก็การันตี เอส อาร์ หรือการันตีสีม่วงอ่ะแน่นอนอยู่แล้วนะฮะแต่ว่า เอส เอส อาร์ เนี่ยออกมาได้ไหม ขอละ ขอละแม่เอ้ยเคออือหือมันน่านักเชียวอือหือไม่มีทองออกมาเลย มา ต่อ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  ไม่ยอมอ่ะจนกว่าจะได้อ่ะ อืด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 จืดจืดจืด ทีอืดอืดอ่ะ เจือกมา ทีฟึบฟึบไม่เคยมาก็เสียบไปเลยครับ มา ซื้ออะไร โอ้โหซื้อเก้าเลยเหรอ โอเคครับผมเป็น เอ่อ Zero X นะครับผมอ่า A นะครับผมตัวที่สาม เป็นซันนะครับผมไอดอลซันนะตัวที่สี่เป็น
何でも任せてちょうだい。
นะครับ ไพร นะอ่าเป็น น้องบวมนะฮะ
よろしくお願いいたし ます。
ครับ Zero X นะครับผมเอลิสันนะครับผมเป็น อี จี นะครับผมเทท่านะครับผมมาเป็นน้องใหม่ก้านะครับผมและก็มาเทท่า เกือบแล้ว ตัวอะไรเอ่ยอุ้ยบัมบัมอีกแล้ว น้องโซดา วิบวับวิบวับบัมบัมคือเรือ นะ
命令してください。
โอเค นะ มา ต่อกัน เราจะมาต่อกันนะท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ผมสุ่มตัวอะไรวะจำไม่ได้แล้ว นะครับที่เป็นโจรสาวใช่ไหมนะ ตอนนี้ล่ะนะก็แบบ ก็ ถึงหลับแต่กลับมาได้ตอนนั้นนะโอ้โห เฮ้ยม่วงไป ตอนนั้นจริงอ่ะตอนนั้นที่ผมจำได้ที่ผมสุ่มอ่าสกาเลตเงาดำใช่ไหม ตอนนั้นคือแบบ แม่งเพชรไม่เหลือถึงหมื่นอ่ะไม่เหลือถึงห้าพันใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วผมก็เก็บมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสะสมมาเรื่อยๆจนถึงแสนเนี่ย ถึงหลับจะกลับมาได้ โอเคมาดูกันว่า ทองหน่อยเถิดทองหน่อยทองหน่อย ทองหน่อยทองหน่อยยี่ง่วงอีกแล้ว โอเค อ่ะ ยังยังได้ตูมอยู่ยังได้ตูมอยู่ ยังได้ตูมอยู่ อ่ะมาจัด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  ปึ๊บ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 จึ๊ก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  หมดแล้ว โอ้โหไม่ออกสักตัว เอาละครับความเข้าเนื้อเเข้าตัวนี้มันเป็นกันอย่างไร ทุกคนเคยรู้สึกกันใช่ไหมว่าได้เวลาที่แม่งจะเข้าเนื้อเข้าตัวกันแล้ว <laughs> นะแม่งไม่ออก สามพันเพชรเนาะเนาะ ดูสิแม่งจะออกมาไหม มาต่อ จัดไปดิ อืม อย่าบอกแต่ว่ามาจริงๆ สีม่วงหรือ ตอนนี้ผมมาเข้าเนื้อเข้าตัวมากเข้าเนื้อเข้าตัวชิบหาย อ่าไม่ใช่อันนี้ก่อนฮะฟรีเหรอ ฟรีเหรอ อ่ะอีกตัวหนึ่งฟรีอ่ะงั้นขอกดฟรีก่อนก็ได้อีกตัวหนึ่งใช่ไหมมีฟรีฟรี ใช่ไหมอ่ะ เจเกรฟนะฮะ เจซิกมา มา ไม่มีหรอกไม่มาหรอก ม่วง นีออนระเบิดยิง นะโอเค ขัดดวงไปแล้วกับเจเกรฟมากับน้องซินดี้นะฮะมาอีกแล้วครับท่านตอนนี้หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเพชร เอาสักแสนแล้วกัน ผมว่าจะมานะ มามามันสีฟ้าตลอดเลยสีทองได้ไหมอ่ะสีทองเอ้ยมันต้องอย่างนั้นสิครับอ่ะเบาๆผมเป็นกับพ่อแม่อ่ะเบาๆเบาๆ เบาๆเบาๆมาดูสิตัวที่เท่าไหร่สองตัวไหม ว้าวเฮ้ยสองตัว โอ้โหเอลิสัน เฮ้ยตัวอะไรได้ยัง
このマスクの下には何があるでしょうか。
อ่า เมเดนนะผมเอามาอัพนะครับผม อ๋อ
量産型だけど。
โอเชียนะครับผมอ่านะครับผมบิฮาร่า เอลิสันและ
ご命令ください。
และ เฮต้า What the fuck
ヘッドニアのボス、
เออโลซาน่า
ロザンナだよ。
โลซาน่านะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะผมดูแป๊บหนึ่ง ความเป็นไปได้ น้องซีนหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่พวกมึง ศูนย์จุดศูนย์ ต่ำกว่าซิน แต่เสือกออก มาก่อน หมายความว่าอย่างไร หือ มา มา มามากับน้องซินนะผมมากันเร็ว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 อื้อหือมันเขี้ยวเหลือเกินเออเฮ้ยน่ารักที่สุด เอามา โอ้โห มา มา
武装点検開ソルジャーファル。
มา มา อ่ะ อีกตัวหนึ่งเจ็ดมาเป็นพิวกิมน้องซิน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 
いかなる絶望にも光を失わないご加護が共にあらんことを。
มาทำไมก่อน เจ๊มาทำไมก่อน รู้ผมชอบบอมเบิ้มแต่ไม่ต้องมาตอนนี้ก็ได้ นะ แต่ก็ได้พิวกิมอ่ะอ่ะนะได้พิวกิมก็ถือว่าก็โอเคแต่ว่า เราจะได้เราจะเอาซินเนาะน้องซินไงซินเดอเรลล่าลาล่านะ มาต้องรีวิวรีเวิลอีกนะ มามาพิวกิมสักหน่อย มามาทอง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 หน่อยม่วงอีกแล้ว กูละเบื่อ เบื่อเหลือเกิน อย่าบอกนะว่า มึงจะแบบมันให้ได้อ่ะเหมือนกรัมสกาเลตแม่งเพชรไปหมด เหลือแต่ตัวทองนะอ่ะมาจัดไปเรื่อยๆแปดหมื่นดีไหมหรือเจ็ดหมื่นดีเอาให้เหลือฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยอีกแล้วอีกแล้วโล่งโล่งเลยไปถึงแสนหรือยังอ่ะยังแสนอยู่นะฮะประมาณสองถึงสามตูมเนี่ยน่าจะไม่เกินแสนแล้วนะกูละยังชอบเลยมึงออกมาได้ยังไงเนี่ยนะตัวละครอื่นๆเนี่ยทิวกินหน่อยต้องซินต้องมาแล้วใช่เปล่าซินต้องมาแล้วใช่ไหมลูกใช่เปล่าใช่เปล่าใช่เอ้ยทิวกินเปล่าทิวกินเปล่าเอาสองตัวฮะโอ้โหสุดท้ายเลยชิบหายอ่ะตัวที่หนึ่งตัวที่
命令。
会えて嬉しいわ。
สองตัวที่สามสี่ห้าหก
会えて嬉しい。
เจ็ด
ご命令ください。
ตาผีมาแปดเก้าและทิวไหมเอ่ยทิวกิมน้องซินมาต้องมาต้อง
無事。私はクラウン。クラウン王国を統べる王ですわ。クラウン王国の民となりたいのでしたら、歓迎いたします。
มาทำไมก่อน อีกคนก็ชอบสิบแปดบวก อีกคนก็ชอบเปลื้องผ้า เอายังไงก่อน ปกติสักคนหรือไม่ เฮ้ยแม่งไม่ออกเลยอะ นะก็ผมอาจจะแยกเป็นอ่าเป็นคลิปก็คือคลิปสุ่มกับคลิป คลิปรีวิวแล้วกันนะครับผม อ่ะมา เราจะเป็นคลิปสุ่มก่อนนะฮะเอามาแล้วมาแล้วอะปึ๊บอะจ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 ึ๊บโอ้โหสีม่วง บาดเอ้ย มันจะไม่ยอมมาใช่ไหมเนี่ย ขอส่งส่งตรงถึงค่ายครับผม นะขอพูดถึงค่ายนี้หน่อยค่ายนี้คือมึงเอายังไงกับกูดีมึงจะเอายังไงกับพวกกู มึงจะกับ player ดีๆหน่อย เอาแบบ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันหน่อย อุตส่าห์เปย์ชุดไป ต้องมาแล้วเป้าอะ ไม่เคยมา ใจร้ายชิบหาย อะไรกันครับเนี่ย นะฝากถึงค่ายนะฮะ เพิ่มเรทหน่อยก็ดีสักสองเปอร์เซ็นต์แม่งเอาแค่เปอร์เซ็นต์เดียวบ้าบอคอแตก นะอ่ามามาจึ๊บ อะจึ๊บอะจึ๊บจึ๊บจึ๊บโอ้สีม่วงแล้ว บ้าบอเออโล่ง ผมว่าไม่ได้ถึงแสนละ เก้าหมื่นแล้วกู เอาสักเจ็ดเจ็ดหมื่นแล้วกันเหลือแค่สักเจ็ดหมื่นแล้วกันถ้าเจ็ดหมื่นไม่ได้ผมอาจจะเอ่อเอาตัวทอง เนาะเพราะว่าแม่งแม่งถ้าแบบไม่ใช่ตัวทองผมว่าเพชรผมว่าล่อยหลอชิบหายแน่ๆไม่ต้องห่วง <laughs> มา อ่ามาอาจึบหน่อยอ่าทองหน่อยทองหน่อยทองทองคำเปลวทองสาธุทองทองม่วงอีกแล้วแม่ง ไอ้สัตว์ <laughs> เฮ้ย มึงก็มาหน่อยเฮ้อ มึงก็มาหน่อยเฮ้อ มึงก็มาหน่อยเฮ้ยมาหน่อยโอ้โหมึงไม่ ไม่เคยจะมา อ่ะโอเค มา ซินเดอเรลล่า สุ่มตั้งแต่ไม่ถึงห้านาทีนี่จะยี่สิบนาทีแล้วมึงยังไม่มาสักตัว คิวกิมสองคน ที่ไม่ปกติสักคน จะม่วงถึงไหน แม่งก็ไม่มา บ้าบอคอแตก มา สักทีดิ มาดิ มันจะมาหรือไม่ มันจะมาไหม อ่ะ มันจะ เอ้ย โอเคเปล่า มึงจะมาหรือเปล่า มึงจะมากูหรือเปล่า แค่นั้นเอง มึงจะโม่หรือเปล่านะ ค่ายก็ทำอย่างเชี่ยมเลย เฮ้ย
量産型だけど頑張るね。
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยเอลิสัน แม่งมาสามเลยเหรอ เรสตี้
わ、
โอ
私のこといじめないで。
้ ไม่เจอกันตั้งนานนะน้อง
私だってどうなるかわからないから。
โอ้โห มาสามเลยเหรอ มาสามเลยเหรออ่ะตัวที่สองเป็นตัวอะไรวะ เทท่า โอ้ย ตาย อย่าบอกนะว่าอีกฝั่งหนึ่งมันอิลิเซียนอะ
現実逃避したいか？
ดอลลาร์
だったら
ดังขึ้นอีก
私と取引しよう。
ดอลลาร์ แม่งเอ้ย
おじ
ฮิวกิมได้ไหมล่ะ เอ้ย โซยะยะยะจะยะต้องเป็นน้องปิน
王子様、この世で一番美しいのは誰？返事はいらないわ。
โอ้ โอ้ยมาโดกะโอ้ยคิดถึงเสียงนี้เลยอ่ะ
聞かなくてもわかるから。
คิดถึงเสียงมาโดกะมากอ่ะ โอ้ยเดยลากกว่าน้องจะมานะคะ
それじゃ。
น้องคะ ว้าว น้องคะ มาดูเพชรก่อนว่าเหลือเท่าไหร่คะน้อง หนึ่งร้อยตั๋วเพชร เฮ้ยหนึ่งร้อยตั๋วลุง หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันเพชร ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ แปดหมื่นหก นี่ขนาด ไม่ใช้ตั๋วทองนะ นี่ยังขนาดนี้ นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวก็ได้มาแล้ว อ่ะ เดี๋ยวก่อนจบคลิปนี้ก็อาจจะไปคุยกัน ในเดือนหน้าก่อน นะครับนะ เอาแบบคือว่าปิดส่งท้ายนะ ปิดส่งท้ายนะ เดี๋ยว เดี๋ยวพอคลิปต่อไปเนี่ยคลิปรีวิวเนี่ย ผมอาจจะแบบว่ารีวิวเสร็จเนี่ยก็อาจจะมาคุยอีกทีนึง กับน้องซิน ก็คือคุยกันแบบสองรอบ อาจจะเจอคำถามเดิมๆหรือจะเป็นคำถามใหม่ก็ได้ แต่ผมจะใช้แบบพิวกิมนะ เพราะว่า ผมสุ่มพิวกิมไง นะครับ มา อ่ะ โอเค ก็จะเป็น ให้คำปรึกษา นะครับ เสียงพลุนี่อะไรกันเนี่ย โอ้โห ปะจิ้ว ปะจิ้ว ปะจิ้วตลอดเนี่ย เหมือนอยู่งานลอยกระทงเลย โอ้โห ก็สิบห้านะครับผมนะ วันลอยกระทงวันนั้นก็ อย่าลืมนะครับผม ชวน คนที่รักนะครับ ไปลอยกระทง แต่อย่าให้รู้นะว่า ลอยเสร็จไปดงกล้วยอ่ะ อย่าให้รู้นะ นะ จบจะตบตูดเพี้ยๆลงโทษเลย นะ บ้าบอ คอหาน <laughs> อุ้ย เปอย่างเยอะเปอย่างชอบ นะ อาจจะ นานหน่อยกับการเข้าด่านหน้า เสียงพลุนี่ก็จะบึ้งบึ้งบึ้งให้ได้ครับผมนะ อ่ะเดี๋ยวผมอ่าโอเคตอนแรกกะจะชั่วคราวไง นะผมชอบสามตัวนี้มากเลยท่านผู้ชมครับ ลอยหน้ากลมมาก บวมสาม โอเคอ่ะเรามาคุยกัน นะครับผม นะกับพิวกิม เท่านั้น นะ ถึงแม้ว่าบางคนอาจจะตอบคำถามไปหมดแล้วก็เถอะ นะครับอ่าเป็นพิวกิมแล้วกันนะเอาพิวกิม นะเนี่ยถ้าเป็นแบบพวกเนี่ยเนี่ยพวกเนี่ยเนี่ยพวก complete ก็คือคำถามมาก็คือตอบหมดแล้ว นะแต่ถ้าพวกนี้ก็คือยังหาคำถามไม่หมด นะครับประมาณนี้นะแต่นี่เหมือนกันนะนะอันเนี้ยคำถามหมดแล้วแต่เขาเรียกว่าแรงความสัมพันธ์เนี่ยยังไม่ครบนั่นเองอ่ะโอเค นะก็เราอาจจะเอานี่ก่อนเจ๊ที่ทำให้ มาทำไมก่อน <laughs> โอเค วิสุทธ์ครับ สิริวิสุทธ์ใช่ไหม รับเซลหลับตาลงนึกถึงอดีตที่บัดนี้เป็นเพียงความทรงจำอันเลือนลาง คุณคิดว่าศึกครั้งนี้ จะที่สุดลงเมื่อไหร่คะ ก็ไม่นานหรอกประมาณนี้ ค่ะ เราต้องเชื่อมั่นเขาไว้ว่าชัยชนะอยู่ใกล้แค่เอื้อมแล้ว ศรัทธามอบพลังให้แก่เรา พลังที่จะเปลี่ยนความหวังให้เป็นความจริง ฉะนั้น ฉันขอเชื่อว่าศึกครั้งนี้จะต้องจบลงในอีกไม่นานค่ะ นะฮะ กับราพันเซลอ่ะอันนี้เอาเชลในอดีตนะอ่ะเรามาดูราพันเซลในอนาปัจจุบันบ้าง ถึง จะเต็มแล้วก็ตามเถอะ ฉันเบื่อจัง เราเล่นกันต่อคำกันดีไหม รับมอบ <laughs> เอาเลยชอบจัง เอ๊ะ นี่คุณจะพูดว่าคุณชอบฉันหรือเปล่าเนี่ย ในเมื่อเราเป็นมากกว่าแค่คนรู้จักแล้ว งั้นนี่หมายความว่าคุณอยากจะครอบครองฉันแล้วก็ ตอกยังไงล่ะ <laughs> ไอ้สัส ความคิดกูมันเชี่ยมาก <laughs> อ่ะมากับตำนานแห่งการแก้ผ้ากันนะครับ ไม่ว่าจะต้องใช้เวลานานแค่ไหน ฉันก็ทำทุกความปรารถนาของประชาชนให้เป็นจริงให้ตรงได้ นี่คือความปรารถนาของเธอเหรอสุดยอด แล้วเอานี้กัน เธอชมฉันเกินไปแล้ว แต่ก็ใช่ มันคือความปรารถนาของฉัน ฉันกับคราวคุยกันต่อเรื่องความปรารถนาโอเค อ่ะมา ทีนี้เอาใครกันบ้าง เจ๊ที่กลายเป็นมีมในตำนานไปเรียบร้อยครับผมเจ๊โดโรโดโรนะอยากมีอยากอยากเห็นอะไรว่าตัวละครแบบโดโรโดโรอ่ะ ผมว่าสุ่มแน่นอนผมอ่ะ คุณชอบอาหารของอีเดนไหมคะ ฉันคิดว่าคงต่างจากอาหารในอาร์คพอสมควร คนเนี่ยต้องตอบอวยอีเดนต้องตอบอวยฝั่งเขา เหมือนอาหารทิพย์เลยแหละครับ คิดอยู่แล้วว่าคุณต้องชอบ ตอนอยู่ที่นี่ก็ทานให้เต็มที่เลยนะคะ เพราะยังไงอาหารก็เป็นหนึ่งในผลงานของ อ่าผลงานของอีเดน จะพูดสั้นกับโดโรธีเรื่องอาหารอ่า นะฮะ นะโอเคแล้วอีกห้าคนนะ เอา ฮาราแล้วกันนะครับก็ถือว่าอัพเลเวลไปด้วยแล้วกัน แม่มดนะฮะ ทำไมมนุษย์ถึงโกหกกันเสมอนะ และหักหลังกันอยู่ตลอดเลย ก็เอาไงดีอะ นี่อ่ะไม่ใช่คนเป็นอย่างนั้นนะ ฉันรู้ดี ไอ้ฉันรู้ว่านายน่ะเป็นตัวแทนของมนุษย์พวกนั้น ฉะนั้นนายไม่จำเป็นต้องกังวลนะ อือหือฉันเชิดชอบชอบนะฮะ อ่ะอีกอีกสามคนนะผมว่ามันต้องมันต้องเผื่อไว้ด้วยนะครับ อ่ารอบนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบตอนนี้ก็จะเป็นหรอเออสกาเลตไม่สกาเลตสกาเลตตอนนี้แบบ ก็มีอีเวนต์เกี่ยวข้องกับนางเหมือนกัน โปรดกล่าวความสัตย์กับข้า ท่านมีสตรีใดอยู่ในชีวิตหรือไม่ มีสิสตรีขี้เหล้าที่พเนจรอยู่บนพื้นผิว ท่านว่าสตรีขี้เหล้าที่พเนจรบนพื้นผิวงั้นหรือ หมายถึงข้ากันหรือ ฮ่าฮ่าเช่นนั้นข้าก็มีความสุขมากแล้ว ดีละ วันนี้ข้าจะตอกเอ้ยข้าจะดื่มฉลองให้เต็มที่เลย นายท่านเลือกข้าเป็นสตรีของเขา เดี๋ยวเวลาดื่มเสร็จแล้วก็ตอกต่อ <laughs> นะฮะอ่ะอีกสองคนนะผมขอเป็น อ่าเอาเป็นอิซาเบลแล้วก็เป็น เงาดำอีกรอบแล้วกัน ใช่ไหมอิซาเบลแล้วก็เงาดำแล้วกัน อ่ะอิซาเบล ชอบเจ๊บ้างเลยยันดี <laughs> นะฮะ ที่รักกลับบ้านแล้วล่ะคะ งานเป็นยังไงบ้างคะ ต้องตามน้ำ ที่รักฉันกลับมาแล้ว เหมือนเราเป็นสามีภรรยากันเลย ฉันกำลังฝันไปหรือเปล่านะ ขอบคุณที่ช่วยเล่นตามน้ำนะคะ อือหือ คนยันๆเนี่ยต้องต้องแบบตามน้ำท่านผู้ชมครับ อ่ะอีกคนหนึ่งก็น่าจะเป็นเงาดำพิฆาตนะฮะ โอเค อันนี้เป็นสกาเลตสมัยก่อน ปัจจุบันก็ขี้เหล้าแต่เมื่อก่อนขรึมจังเลย สกาเลตหลับตาลงนึกถึงอดีตวันวานอันเลือนลาง ยามท่านคนึงหาผู้อื่น ท่านจะทำเช่นไรหรือ ก็ ถ้า ถ้าเป็นผมมาคิดถึงอ่ะ คือถ้าเป็นถ้าเป็นนิสัยของสกาเลตเนี่ยน่าจะ อดทนไว้ แต่สำหรับผมอะคือแบบ ต้องร้องอ่ะแบบมันต้องระบายออกมา มันถึงแบบไม่งั้นแบบ มันไม่หายไง ผมก็คือร้องไห้เลย ร้องไห้ ร้องไห้ไปทำไมกัน ถ้าร้องจนหลับไปซะ ก็ได้ลืมไง ว่ามันเจ็บปวดขนาดไหนที่จ้องคิดถึงอะ งั้นหรือ แต่ข้ามิอาจหลั่งน้ำตาได้หรอก สกาเลต ลงจมลงห้องวัง ถ้าลังไม่ได้ ก็ลังอย่างอื่นได้นะ หลังรินเหล้าไง คิดมากไม่ได้ อ่ะแล้วก็เป็นซิลล่าผม
今日も美しいわ。いいわね。
โอ้ยคิดถึงมาโดกะอ่ะเฮ้ยอ่ะมาดูกัน แถวนี้กระจกน้อยจัง เอามาติดอีกอันสักสิบบาทได้ไหม เออได้เลยจะสั่งมาให้มานะ ก็คือ ต้องต้องอวยอ่ะ คนภาคโมโนกะทั้งทีมาแบบโอ้ยก็เสียอะไรคิดถึงที่หายเลยอ่ะ เออได้เลยจะสั่งมาให้นะ ถึง ปากพูดแบบนั้นแต่นายดูไม่พอใจเท่าไหร่เหมือนกับว่าในใจไม่เคยเห็นด้วยนะ เอาเหอะแต่ผมอะเห็นด้วย ถ้านายไม่อยากติดกระจกเพิ่มก็ไม่ต้องหรอก แค่รู้สึกว่านายไม่ค่อยได้ชื่นชมความงดงามของนายบ่อยเท่าไหร่ เท่านั้นแหละเจ้าชาย เพราะงั้นเลยอยากให้ส่องกระจกบ่อยๆไง เอาว่ากูไม่หล่อแค่ว่ากัน <laughs> ฉันกับซิเดล่าคุยกันเรื่องกระจกที่เอามาติดคนที่ทวงคืนอยู่ศูนย์หนึ่งโอเคครับผมนะ โอเคก็ประมาณนี้ผม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กันนะผมสำหรับ part นี้ ลาครับผม สวัสดีครับ
ここ、鏡が少なすぎない？
โอ้ยชอบอ่ะ